เวลาเราพูดถึง การปฏิบัติธรรม หรือการปฏิบัติทางจิต หลายคนก็ นึกไปถึงการปฏิบัติในรูปแบบ ที่มี เวลาที่แน่นอน อาจจะเป็น ตื่นเช้า ก่อนนอน แต่ที่จริงแล้วเนี่ยการ ปฏิบัติทางจิตเนี่ย ที่เราเรียกว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ย มัน มีอีกแบบหนึ่งนะก็คือการที่เราประสานมันเข้าไป กับการทำงานกับการทำกิจต่างๆ พูดง่ายๆคือระหว่างที่เรา ทำกิจ อะไรก็ตามเราก็ทำจิตไปด้วยในตัว การปฏิบัติ อย่างหลังเนี่ยนะ เราก็สามารถจะทำได้ ตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องหาเวลา ที่พิเศษหรือว่าแยก ต่างหากนะจาก การทำกิจในชีวิตประจำวัน แล้วก็เป็นการปฏิบัติที่มันไม่มี รูปแบบ นะตายตัว อาจจะไม่ได้หมายถึงการเดินจงกรม ไม่ได้หมายถึงการนั่งหลับตา อาจจะกำลังทำ กิจต่างๆอยู่เช่นอาบน้ำถูฟันกินข้าว ขับรถ แต่ก็เป็นการ ปฏิบัติธรรมไปในตัว หรือเป็นเป็นการปฏิบัติทางจิตไปพร้อมๆกัน อันนี้คือสิ่งที่ เราควรให้ความสำคัญด้วย บ่อยครั้งเราลืมการปฏิบัติในความหมายนี้ไปนะเราไป นึกถึงแต่ การปฏิบัติทางจิตที่มันมีรูปแบบที่แน่นอน จะเรียกว่ามีท่วงท่านะ มีรูปแบบ ที่ชัดเจนก็ได้ ซึ่งการปฏิบัติแบบนี้เนี่ยมันก็ ต้องหมายถึงการจัดเวลาให้ ชนิดที่มันแยกออกไปจาก การทำกิจในชีวิตประจำวัน ซึ่งที่จริงก็สำคัญนะ แต่ว่าก็ให้ตระหนักว่าอันนี้มันก็เป็นแค่การ ซ้อมนะ เพื่อเตรียมความพร้อมให้เรา ลงสนามจริงนะ เวลาลงสนามจริงก็คือว่าเวลาเรา ใช้ชีวิตประจำวันตามปกติเราทำกิจอะไรก็ตาม เราก็เอาการปฏิบัติทางจิตเนี่ย ประสานเข้าไป หรือว่าซ้อนเข้าไปนะกับการ ทำกิจต่างๆโดยเฉพาะการเจริญสติเนี่ย มันเป็นการปฏิบัติที่ ไม่เรียกร้องรูปแบบ นะไม่เรียกร้อง การจัดเวลาให้ ชนิดที่พิเศษหรือว่าแยกตัวออกจาก สังคม หรือว่าแยกตัวออกจาก ชีวิตประจำวัน ขณะที่เราอยู่บ้านขณะที่เราอยู่ที่ทำงาน อยู่บนท้องถนน เราก็ ปฏิบัติธรรมได้ นะถ้าว่ามันเป็นการ เจริญสติหรือเป็นการปฏิบัติทางจิตเพื่อให้มีความรู้สึกตัวในสิ่งที่เราทำ นั้นต้องแยกแยะให้ดีแล้วเข้าใจนะ ถึงความหมายของการปฏิบัติ นะ ซึ่ง มันคือการปฏิบัติทางจิตนั่นแหละหรือเราเรียกง่ายๆว่าการปฏิบัติ มีโยมมา สนทนาธรรม แล้วก็ ก็ปรารภว่า ระยะหลังเนี่ย ทำงานจนเหนื่อย นะเลยไม่ค่อยได้ปฏิบัติ อาตมาก็เลยบอกเขาไปว่า ก็เพราะไม่ปฏิบัติสิ จึงทำงานจนเหนื่อย เขาก็ นั่งคิดอยู่นานนะหรืออาจจะงงๆกับคำตอบ ส่วนใหญ่คิดแบบนี้นะ หรือว่าประสบนะ เหตุการณ์ทำนองเนี่ยคือว่า ทำงานเยอะ แล้วก็ทำงานจนเหนื่อย เลยไม่ได้ปฏิบัติ นะเช่นอาจจะ ทำจนค่ำ แล้วก็เลย นะไม่มีเวลาสำหรับการ ปฏิบัติ การปฏิบัติที่ว่านี้ก็หมายถึงการปฏิบัติในรูปแบบจะเป็นการเดินจงกรมจะเป็นการตามลมหายใจก็แล้วแต่ แต่ว่าเขา ลืม มองไปอีกแง่หนึ่งว่า ถ้าเขาปฏิบัติเนี่ย ก็จะไม่เหนื่อยอย่างที่รู้สึกอย่างที่เป็น นะ ปฏิบัติในความหมายนี่คือการปฏิบัติทางจิต คือการเจริญสติหรือการทำความรู้สึกตัว ควบคู่หรือพร้อมๆไปกับการทำงาน นะ ในระหว่างที่ทำงาน ใช้ความคิด ในระหว่างที่ มีการประชุม นะในระหว่างที่ ทำกิจอะไรก็ตาม ถ้าว่าเรา ทำอย่างมีสติทำ ด้วยความรู้สึกตัวเนี่ย มันจะไม่เหนื่อยเท่าไหร่นะหรือมันจะเหนื่อยน้อยกว่า ที่ หลายคนประสบอยู่ เพราะเวลาพูดถึงความเหนื่อยเนี่ย เวลาทำงานเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ย มันไม่ได้เหนื่อยเพราะว่า งานที่กำลังทำหรืองานที่ทำอยู่นะ ไอ้ตัวภาระ ของงานที่ทำอยู่เนี่ยอาจจะไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ แต่มันเหนื่อย ตรงที่ใจเนี่ยนะ มันไม่ค่อยได้อยู่กับงานไม่ค่อยได้อยู่กับปัจจุบันเท่าไหร่ เช่นไปอยู่กับ เป้าหมาย หรือยอดที่ต้องการทำให้ได้ ซึ่งยังอยู่อีกไกล หลายคนเนี่ยพอเพียงแค่คิดว่าอีกต้องนานกว่าจะเสร็จนี่มันก็รู้สึกท้อแล้วรู้สึกเหนื่อยแล้ว เพียงแค่คิดว่า อีกต้องนานกว่าจะเสร็จมันก็จะนึกขึ้นมาเลยเมื่อไหร่จะเสร็จเมื่อไหร่จะเสร็จ แค่คิดแบบนี้มันก็รู้สึกเหนื่อยแล้ว หรือว่านึกไปถึงงานอีกหลายชิ้นที่รออยู่ นะ หกเจ็ดชิ้นที่รออยู่หรือคิดถึง คนที่บ้านที่กำลังเจ็บป่วยนึกถึงลูก นะที่ มีพฤติกรรมสุ่มเสี่ยงคบเพื่อนไม่ดี เป็นห่วงลูกเกิดความเครียดขึ้นมา ในระหว่างที่ทำงาน แค่นี้ก็ทำให้เหนื่อยแล้ว ไอ้ความเหนื่อยของคนที่ทำงานเวลานี้มันไม่ใช่เหนื่อย จากการทำงานเท่ากับเหนื่อยเพราะใจที่ไปวิตกกังวลกับสิ่งต่างๆที่ยังมาไม่ถึง กับยอดที่ต้องทำให้ได้ กับผลสำเร็จที่ไม่รู้ว่ามันจะ เป็นไปตามเป้าไหมเจ้านายเขาจะว่าอย่างไรถ้าเกิดว่า งานไม่เป็นไปอย่างใจเขา คนหรือเพื่อนร่วมงานเขาจะมองยังไง นะคิดไปอย่างนี้ก็ทำให้ เกิดความเครียดเกิดความวิตกขึ้นมา และบางทีใจก็ไปอยู่กับ ไปจดจ่ออยู่กับเพื่อนที่เขา ไม่ค่อยขยันขันแข็งเท่าไหร่ หลายคนเนี่ยไม่ได้เหนื่อยกับงานเท่ากับเหนื่อยเพราะ ไปวิตกกังวลหรือไปจมจมอยู่กับเพื่อนที่กินแรงเพื่อนที่เอาเปรียบ เพราะเวลาคิดถึงคนเหล่านั้นก็อดบ่นไม่ได้ นะ เกิดความหงุดหงิดเกิดความขุ่นเคือง ไอ้พวกนี้เนี่ยมันเป็น ความรู้สึกหรืออารมณ์ที่ทำให้ผู้คนเนี่ยเหนื่อยใจ นะ ซึ่งมันสร้างความทุกข์ให้กับคนทำงานยิ่งกว่าไอ้ความเหนื่อยเพราะทำงาน บางทีทำงาน ขุดดิน นะทำสวน หรือว่า ขนของเนี่ย หลายคนจะไม่รู้สึกเหนื่อยเท่ากับ ไอ้ความเครียดความวิตกกังวล เกี่ยวกับงานการเกี่ยวกับ เป้าหมายที่ยังไปไม่ถึง หลายคนก็กลายเป็นว่า แทนที่จะเหนื่อยอย่างเดียวนะก็เหนื่อยสองอย่างคือเหนื่อยทั้งกายเหนื่อยทั้งใจ มีเด็กนะเด็ก ผู้หญิงคนหนึ่ง อายุประมาณสักสิบสามได้ ได้รับ ชวนนะคำชวนให้ไปออกรายการพลเมืองเด็ก รายการนี้ก็เป็นของไทย พี บี เอส เมื่อสิบกว่าปีก่อน เราก็จะ พาเด็ก กลุ่มหนึ่งนะสามคนสี่คนเนี่ยบางทีก็แปดเก้าคนบางทีก็สิบสามสิบสี่ มาร่วมกันทำ ภารกิจ บางทีก็ให้ไปเลี้ยงม้า แต่ว่ากรณีเด็กกลุ่มเนี่ยเขา ให้ทำ ภารกิจอย่างหนึ่งนะคือขนของขึ้นรถไฟ ก็ต้องการดูว่าเด็กเขามีความร่วมมือกันอย่างไร รถไฟเนี่ยมันมีเวลาออกที่แน่นอนนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เด็กก็ต้องช่วยกันขน นะ ผู้หญิงคนหนึ่งกับผู้ชายสองคนนะ บังเอิญนะวันนั้นเนี่ย สมจิตสมจิตจงจอหอนี่ขึ้นชกนะสมจิตนี่ก็เป็นนักมวยเหรียญทองโอลิมปิก แล้วก็มีการถ่ายทอดสดด้วย เด็กสองคนเนี่ย ช่วยงานอยู่ดีพอถึงเวลาที่จะมีการถ่ายทอดสดก็ทิ้งงานเลยนะ ไปดูการถ่ายทอด ทางโทรทัศน์ นะในร้านกาแฟข้างสถานี ก็ปล่อยให้ผู้หญิงเนี่ย เพื่อนผู้หญิงทำงานคนเดียว เพื่อนคนนี้แกก็ ตั้งหน้าตาขนนะเพราะว่า ให้ทันเวลา พิธีกรเห็นก็เลยถามว่าเนี่ยหนู คิดยังไงที่เพื่อนทิ้งงานให้หนู ทำงานคนเดียว เดี๋ยวผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่าก็ หนูก็เห็นใจเขานะเห็นใจเพื่อนสองคนเนี่ยเพราะว่าเขาเป็นแฟนสมจิตนานๆจะได้ ดูสมจิตขึ้นชก หนูเนี่ยไม่สนใจหรอกนะ มวยอ่ะ หนูก็เลยทำงานของหนูไปดีกว่า พิธีกรยังไม่พอใจคำตอบเท่าไหร่นะก็เลยถามแยกนะ หนูไม่โกรธเลยหนูไม่คิดจะด่าว่าเขาเลยที่เขาทิ้งงานให้หนูทำคนเดียว เมื่อเด็กตอบดีนะ เด็กตอบว่าเนี่ยหนูขนของขึ้นรถไฟหนูก็เหนื่อยอย่างเดียว ถ้าหนูไปโกรธไปด่าว่าเขาด้วยหนูก็เหนื่อยสองอย่าง เหนื่อยสองอย่างคืออะไรเหนื่อยกายเหนื่อยใจเด็กคนนี้เขาฉลาดนะเขารู้ว่า ไหนๆจะต้องเหนื่อยแล้วขอให้เหนื่อยอย่างเดียวดีกว่า แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยเหนื่อยสองอย่างนะ ทำงานไปก็บ่นไปทำงานไปก็ กลด่าเพื่อนร่วมงาน หรือบางทีก็ บ่นเจ้านาย ก็เพราะอย่างนี้นะจึง ทำงานแล้วเหนื่อยกว่าเดิม แต่ถ้ามีสตินะ มีสติมันจะเห็นนะว่า มันจะเห็นใจที่มันบ่น แล้วก็จะไม่ปล่อยให้ใจเนี่ยเอาแต่บ่น จิตเนี่ยจะกลับมาอยู่กับงานที่ทำเรียกว่ากลับมาอยู่กับปัจจุบันไม่ใช่ส่งออกนอก นะ ถ้าเราทำงานอย่างมีสติเนี่ยใจมันก็จะอยู่กับงานนะ มันจะไม่เผลอส่งออกนอกถึงแม้เผลอก็ยังรู้รู้ทัน แต่เวลาเราทำงานเนี่ยบ่อยครั้งเราส่งจิตออกนอก ออกไป กลบ่นด่าเพื่อนร่วมงานบ้าง บางทีก็ ไป บ่นด่า เสียงดังที่มันรบกวน นะหรือว่า เจ้านายที่ไม่เป็นธรรม หรือบางทีก็ไปอยู่กับอนาคต อนาคตคือ เป้าหมายที่ต้องการไปให้ถึงผลสำเร็จที่ คอยอยู่หรือเป้าที่ ต้องการจะไปให้ถึง อันนี้เรียกว่าอนาคตนะ ซึ่งมันเป็นเหตุ เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้คนทำงานแล้วเบื่อเออทำงานแล้วเหนื่อยทำงานแล้วเครียด ใจไม่อยู่กับปัจจุบัน ถ้ามีสติเนี่ยทำงานอย่างมีสติหรือว่าทำงานไปด้วยปฏิบัติไปด้วยเนี่ย ใจมันจะอยู่กับปัจจุบัน และมันจะ ไม่เพิ่มทุกข์ให้กับจิตใจของตัว เวลาเหนื่อยมันก็เหนื่อยแต่กายนะแต่ว่าใจไม่เหนื่อย หรือ ถ้าว่าเรา ปฏิบัติ ทางจิตระหว่างที่ทำงานไปด้วยเนี่ย เวลามันมีความเครียดขึ้นมาเนี่ย สติมันก็ช่วยทำให้เห็นความเครียดนะแต่ไม่เข้าไปเป็นผู้เครียด คน ส่วนใหญ่เนี่ยไม่เข้าใจนะ ไม่ชอบความเครียดเนี่ยแต่ว่าเข้าไปเป็นผู้เครียดอยู่ตลอดเวลา ไม่ชอบความหงุดหงิดแต่ว่าเข้าไปเป็นผู้หงุดหงิดตลอดเวลา ถ้าเจริญสติมันจะเห็นนะว่า ความเครียดเกิดขึ้นแล้วมันจะไม่เข้าไปยึด หรือไม่ไปผลักไส คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่รู้หรอกนะว่าไปเข้าไปยึดความเครียดเข้าไปเป็นผู้เครียด นะ ไปแบกเอาไว้ ก็เลย ทำแล้วเหนื่อย ในทางตรงข้ามเนี่ยถ้ามันมีสตินะ เห็นความเครียดเห็นความหงุดหงิดแล้วเนี่ยมัน แค่เห็นเฉยๆไม่เข้าไปเป็นผู้เครียดเนี่ย ก็ทำด้วยใจที่ปลอดโปร่งมากขึ้น แล้วก็มีเรี่ยวมีแรงอย่างที่จะทำไปได้เรื่อยๆมีอาจารย์เซนท่านหนึ่งนะ เป็นชาวญี่ปุ่นเนี่ย มีชื่อมากในอเมริกา เพราะว่า ท่านมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะนะสมัยสัก หกสิบปีที่แล้ว เป็นคนที่สร้างสำนักปฏิบัติแบบเซนแห่งแรกในอเมริกา ชื่อชุนริวซูซูกินะ ตอนนั้นมีลูกศิษย์ลูกหาเป็นชาวอเมริกันหนุ่มสาวมากมายเลยเพราะว่าคนหนุ่มสาวอเมริกันตอนนั้นเริ่มมาสนใจเรื่อง การ ฝึกจิตนะไม่สนใจเรื่องการหาเงินการมีชื่อเสียงอย่างคนรุ่นพ่อ ก็มีช่วงหนึ่งท่านชุนเรียวเนี่ยไปสร้างสำนักที่ ที่นอกเมืองนะ นอกเมืองคือนอกซานฟรานซิสโกเนี่ย ก็ต้องช่วยกันทำเพราะว่า ค่าค่าก่อสร้างมันแพง ท่านชุนเรียวตอนนั้นก็อายุหกสิบแล้ว แล้วคนญี่ปุ่นเวลานั้นตัวเล็กนะ ตรงข้ามกับลูกศิษย์ของท่านนี่เป็นอเมริกันหนุ่มสาวนี่ร่างกายแข็งแรงบึกบึน อายุก็เพิ่งยี่สิบต้นๆช่วงที่ก่อสร้าง นะ มันก็ต้องขนหิน ขนเสาขนไม้ นะต้องทำกันเอง บอกว่า ลูกศิษย์ของท่านเนี่ยทำไปได้ครึ่งวันก็เหนื่อย แต่ว่าท่านชุนเรียวเนี่ย ทำงานทั้งวัน นะ ไม่ใช่แค่ช่วงเช้าอย่างเดียวนะช่วงบ่ายก็ทำ ลูกศิษย์นี่ทึ่งมากเลย เพราะว่าอาจารย์นี่อายุมากแล้วก็ตัวเล็กนะ แต่ขนหินขนเสานี่ทั้งวัน ก็เลยถามอาจารย์ว่าอาจารย์ทำได้ยังไงเนี่ย อาจารย์ตอบว่าก็ผมพักตลอดเวลาเนี่ย ลูกศิษย์นี่งงนะก็เห็นอาจารย์ทำงานตลอดทั้งวัน ที่จริงที่ทำนะก็คือกายมันทำนะแต่ว่าใจพักนะ กายแบกหินแต่ว่าใจไม่ได้แบกหินไปด้วย นะ แม้จะมีความเหนื่อยแต่ใจก็ไม่ได้แบกความเหนื่อยหรือไม่ได้ไปยึดว่า ความเหนื่อยเป็นกูเป็นของกู ใจไม่ได้ไปนึกถึงว่า เมื่อไหร่จะเสร็จเมื่อไหร่จะเสร็จ นะไม่ไปแบกความคาดหวังว่าจะต้องเสร็จไวๆพูดง่ายคือ ท่านทำงานด้วยใจที่ปล่อยวาง ปล่อยวางแบบนี้ได้ก็ต้องมีสตินะเพราะถ้าไม่มีสติเนี่ยมันจะเข้าไปยึด นะยึดความเหนื่อยของกายว่าเป็นความเหนื่อยของกู นะหรือไม่ก็ไปยึดเป้าหมาย ยึดความคาดหวังที่ ถ้ามันไม่เป็นไปอย่างที่คาดหวังเพราะมันยังไม่เสร็จสักที ก็เกิดความเครียดเกิดความกังวล แต่อาจารย์ไม่เลย เนี่ยอาจารย์เนี่ย ทำงานเหนื่อยน้อยกว่าลูกศิษย์ นะ เพราะอะไรเพราะอาจารย์ปฏิบัติ จึงพูดนะว่าเนี่ย คนเราเนี่ยถ้าปฏิบัติเนี่ยนะ มันจะไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ นะ แต่คนถ้าไม่เข้าใจเรื่องการปฏิบัติเนี่ยก็จะคิดว่าเนี่ย ทำงาน ถ้าเหนื่อยแล้วเนี่ยมันไม่มีเวลาปฏิบัติ นะเพราะไปคิดว่าการปฏิบัติเนี่ยมันเป็นเรื่องของรูปแบบเป็นเรื่องของการ แยกตัวออกมาหรือแยกการปฏิบัติออกมาจากการทำงาน งั้นถ้าทำงานเหนื่อยแล้วก็ไม่มีเวลา นะให้กับการปฏิบัติหรือว่า ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงที่จะปฏิบัติละเพราะว่าล้า แต่ที่จริงไอ้ที่ล้าเนี่ยนะ หรือที่เหนื่อยเนี่ย มันเป็นเพราะว่า วางจิตวางใจไม่ถูกมากกว่า มันไม่ใช่ล้าเพราะ หรือไม่ใช่เหนื่อยเพราะการทำงานเพราะตัวงานเองนะ แต่เป็นเพราะใจที่ไม่ วางไว้ไม่ถูกนะ มันก็เลยแทนที่จะเหนื่อยอย่างเดียวก็เหนื่อยสองอย่างอย่างที่เด็ก เด็กสาวคนนั้นพูดเนี่ย ให้เราลองสังเกตดูนะถ้าเราเอาการปฏิบัติ นะ มาซ้อนหรือมาประสานกับการทำงานเนี่ย มันจะเหนื่อยน้อย และมันทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะอยู่ หรือเจอกับ ความยากลำบากได้ได้ดีมากขึ้น มันมีฝรั่งคนหนึ่งนะ ถูกจับ นะ เข้าคุกที่แรกก็ ข้อหาก็ไม่รุนแรงนะ ลักเล็กขโมยน้อย เสพยาแต่ตอนหลังเนี่ย ถูกตัดสินประหารชีวิตเลยเพราะว่า โดนข้อหาว่าเนี่ยไปฆ่าผู้คุมทั้งที่ตัวเองไม่ได้ทำ ติดคุกตลอดชีวิตนะ แล้วก็บางครั้งนี่ก็ต้องถูกขังเดี่ยว ทุกข์ทรมานมาก คนเราเนี่ย ถ้าว่าตัวเองบริสุทธิ์นะแต่ว่าต้องถูกลงโทษลงทัณฑ์เนี่ย ขนาดที่เรียกว่า อาจจะ ต้องตายหรือถูกประหารชีวิตไม่รู้ว่าวันไหนจะถูกเขา นะ ฆ่าแกง มันทุกข์ทรมานมาก แต่ตอนหลังนะ เขา เกิดสนใจเรื่องการทำสมาธิขึ้นมา เพราะว่าเครียดมากทุกข์มาก นะ แล้วก็มีคนที่มาเยี่ยมเยียนเขานะชวนให้เขาลองทำสมาธิดู ตอนหลังเขาทำแล้วเอิมก็ช่วยได้เยอะนะแล้วก็เลยสนใจ พุทธศาสนา พอศึกษาพุทธศาสนามากๆเกิดสมาทานนับถือพุทธศาสนาเลยอาจารย์เขาเป็น เป็น เป็นรินโปเชนะ นับถือพุทธศาสนาแบบวัชรยาน โอ้เขาเป็นคนที่ ตั้งใจปฏิบัติมากนะ อยู่ในคุกเนี่ยทั้งที่ห้องก็คับแคบเนี่ยแต่ตื่นเช้าขึ้นมาตีสี่ตีห้า ลุกขึ้นมาสวดมนต์นั่งสมาธิเล่นโยคะ แต่ว่าความทุกข์เขาเนี่ยมันมีมากมายหลายอย่างนะรวมทั้งจากผู้คุมด้วย แต่เขาก็สามารถที่จะรักษาใจให้ ให้ปกติไม่มีความเครียดแค้น ตอนหลังเนี่ย คนใน ผู้ นักโทษด้วยกันก็รู้นะว่าเขาเนี่ย มามาสนใจพุทธศาสนา ก็มีคนหนึ่งถามเขาเนี่ยว่าเนี่ยอยู่ในคุกอย่างเนี้ย แกยังจะนับถือ พุทธศาสนาอีกหรือ เพราะ เขามองว่าเนี่ยอยู่ในคุกเนี่ยมันต้องเหี้ยมนะ ถ้าว่าทำตัวหน่อมแนม เช่นนับถือพุทธศาสนาเนี่ยมันจะไปรอดหรือ แล้วเพื่อนก็ถามเขาด้วยความสงสัยนะว่าเนี่ยอยู่ในคุกแบบนี้นี่ แกนับถือพุทธศาสนาได้ยังไง มัน เข้ากันไม่ได้เลยนะ มันต้องเหี้ยมนะมันต้องกร้าน แต่จาวิสเนี่ยนะแก ตอบดีแกตอบว่า ก็เพราะอยู่ในคุกเสียนะจึงต้องนับถือพุทธนะ เพราะไม่งั้นเนี่ย ประสาทกินแล้วหรือไม่นั้นก็อาจจะต้องตายไปแล้ว นะเพราะความทุกข์ทรมาน เพราะเพราะว่าเนี่ยการที่เขานับถือพุทธเนี่ย หรือที่จริงพูดถูกคือการที่เขาปฏิบัตินะ การฝึกจิตเนี่ย ตามคำสอนพุทธศาสนาเนี่ยมันทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะ เผชิญกับความทุกข์ยากลำบากในคุกได้ นะด้วยใจที่ ไม่ทุกข์ไปด้วย นะเพราะว่า การที่อยู่ในคุก และบางทีอยู่ในคุกมืดหรือว่าอยู่ในคุกเดียวนี่มัน โดยที่ไม่รู้ว่าจะ มีกำหนดออกเมื่อไหร่หรือไม่รู้จะตายเมื่อไหร่นี่มันทรมานมาก นะ แต่ว่าการที่เขา อาศัยการฝึกสตินะการฝึกทางจิตมันทำให้เขาเป็นผู้เป็นคนได้ แล้วเขาถึงบอกว่าเนี่ยก็เพราะ อยู่ในคุกสินะจึงต้องนับถือหรือต้องปฏิบัตินะพุทธศาสนา เพราะไม่งั้นเนี่ย คงจะบ้าตายไปแล้วหรือไม่ใช่ก็คลุ้มคลั่งไปแล้ว อันนี้เขาตอบได้น่าสนใจนะ คนเราเนี่ยนะ ถ้าว่าเรา เข้าใจเรื่องการปฏิบัติแล้วก็ปฏิบัติได้ถูกต้องเนี่ยอย่าว่าแต่ ทำงาน แม้กระทั่ง ในการเผชิญความทุกข์ความยากลำบากเนี่ยมันก็สามารถที่ทำให้เรา จะผ่านพ้นมันได้หรืออยู่กับมันด้วยใจที่ไม่ทุกข์ เมื่อทำงานก็ ก็ไม่เหนื่อยไม่ล้ามาก หรือแม้ว่าจะเจ็บจะป่วยหรือว่า อยู่ใน สถานการณ์ที่ลำบากเหมือนนรกเนี่ยก็สามารถที่จะ อยู่กับ สถานการณ์อย่างนั้นได้โดยใจที่ไม่ทุกข์